สวัสดีครับผมพี่น้องครับพบพ้อกันกับอีสานสายหลายอีกแล้วนะครับเนาะมือนี่กับการต่อนกเขาใหญ่ครับมือนี้มากับเซียนพอดครับเซียนพอดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มือนี้มาหยังครับนี่
มาตัวนก
เป็นตะคือบ่ครับมือนี้
คือครับ
เอาบักใดมาครับบักมือนี้
ปักท้องดำ
โอ้บักทองดำเนาะเป็นตะคือบ่ครับนกไม้บ่
ครับ
นกไม้เนาะบ่ฮู้ว่าสิขันบ่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะให้พี่น้องลุ้นเบิ่งครับ
ครับ
มือนี้มากับเซียนพอดครับนี่เจ้าทองดำเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับ เป็นนกไม้ครับ เอามาไล่ฝึกครั้งที่สามครับนี่บ่ฮู้ว่าสิขันบ่เนาะเซียนพอดเนาะ
เมียน
ต้องรอลุ้นเนาะ
ครับ
กับเฮาเอาต่อกาวคือเก่าเนาะ
ครับ
สูตรเดิมเฮา
ครับ
บ่เว้าหลายดอกเนาะเดี๋ยวเฮาไปใส่กันนี่ครับไว้ใส่ไว้นี่ครับนี่เป็นโพ้นสาง เป็นไม้ธงหน้าครับ
ลุงเกมที่ขึ้นปะ
เป็นนกห่างๆบ่ได้ขึ้นมื้อนี้
เอ๊ะ
ครับร้านว่าสิขึ้น <laughs> บ่ได้ขึ้นดอกลามื้อนี้ลุงเอาไม้สาวตัวยานบักลาตก ไปรอลุ้นเนาะเซียนพอดเนาะ
ครับ
บอกพี่น้องรอลุ้นนะ
เอาลุนด้วยครับ
ให้มันมานเนาะ
ครับ
ครับผมไปพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวอีสานไปไปใส่ก่อนเนาะเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับผมเบิ่งแล้วครับมีแต่หมดเลยครับ
ครับ
เซียนพอดว่าไปใส่ใส่แล้วเฮา
ไม่รู้ครับ
มีแต่หมดพี่น้องเหมาะอยู่เด้มองนี่เราสิไปเบิ่งหมองหันเนาะแต่มันเป็นถนนครับนั่นซื้อนั่นไปเซียนพอดเฮาเราไปเบิ่งหมองหันครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวท้องดำเนาะใส่ไว้นี่ครับเซียนพอด <laughs> มันเป็นถนนครับพี่น้องเอ้ยมันมองว่าจะไปใส่หันกับเหมาะเด้แต่ว่าหมดครับบ่มีต้นที่ใส่นะครับหมองนี้ก็เหมาะอยู่ดอกก็มันเป็นถนนนะที่เขามาหาใส่หนูใส่หยังเนาะลัดงัวครับส่วนมากแต่ว่าเป็นหยังดอกพี่น้องบ่หัวมันสิขันบ่เนี่ยจะไปปีนลงมาลุงอีพาไปหม่องอื่นแล้วสิไปต่อกาวแล้วนี่เดี๋ยวบ่าวอีสานบ่ได้ตั้งกล้องเนาะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับเดี๋ยวกล้องไปตั้งกันนกต่อกาวเนาะเผื่อมันมีรุ่นครับนกไม้บ่ฮู้สิขันบ่ขันเนาะแต่ขันมันขันเดี๋ยวบ่าวอีสานถ่ายเบิ่งเนาะเดี๋ยวรอรุ่นรอติดตามครับนี่
พวกเราขึ้นไปแค่ได้ใด
ใส่ไว้นี่เหมาะครับ งานนี่
ตอนลุงเกมมัน
รอรุ่นครับ ทางเจ้าทองดำมีนกไปเขาแล้วครับได้ยินแต่เสียงเถียงครับเอา ลุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวอีสานเฝ้ากาวกันครับมันมีตัวหนึ่งเสียงดีๆอยู่นี่แหละครับคารมดีเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมติดตามครับนกป่ามาแล้วพี่น้องนั่งลีอยู่กับเซียนพอดครับได้ยินแต่เสียงเถียงครับ รอลุ้นรอลุ้น ติดตามครับ พี่น้อง นกเขาชวามาก่อนครับ ต้องหามันสิเหยียบอยู่ดิเห็นนกเขาชวาก่อน เดี๋ยวเขาต่อกันครับ มากันดี เสียดายครับพี่น้อง ทางบักท้องดำเลย นี่เสียงอยู่ครับเสียงเสียงอยู่ ไอ้บอลลูเป็นยังไง
เสียดายเนาะ แต่ว่าอยู่ เราจ้า
เดี๋ยวเบิ้งไหมพี่น้องหามันมากครับ เสียดายอยู่ มีมันมาผสม ก่อน นี่ครับเชียนพอโชว์ครับโชว์พี่น้องเขา
นี่ครับ
หมาน ไป ใส่ไปก่อนเขาถ้าเดี๋ยวมันมาอีก
ตะเทียนของม้า
อ้าวพี่น้องครับ เจ้าทองดำจัดแล้วครับผม เสียงเถียงกันตั้งแต่แรกคนเนาะบ่าวอีสานข้าไปยุ่งยากแต่น้ำเหมือนนกต่อกาวครับ เลยบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับทั้งหลานกับบ่นิ่งเนาะ แต่ได้ยินเสียงนกเสียงกลางครับเถียงนะ บักต่อกาวว่างหันกันนกเขาชวามากวนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ เสียดายครับนกกำลังสิลงมา บัดนี้ลงมากับมาพอนกเขาชวาก็เลยบ่ติดเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องตัวนี้หมานครับเจ้าทองดำเดี๋ยวบ่าวอีสานสิไปเอาลงมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเซียนพอเฮาไปเอาลงมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง มา สุดยอดแล้วครับนกไม้ครับเจ้าทองดำ จัดแล้วครับตัวแรก
เอาไปเลย
โอ้ ยายาลูกยา
ยาเลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ยา
เยอะ
โอ้
ต้องเกม
ยอดครับ
ต้องเนี่ย
บกยางงามเลยครับนกอ่ะพี่น้อง โอ้ยายาลูกยาทองดำ มากับเซียนพอร์ตบ่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วพี่น้อง เซียนพอร์ต จับไปเซียนพอร์ต
เอาอย่าง
จับได้บ่ใหญ่มันล่มนะ
อืม
ถือไว้ โอ้พี่น้อง ทองดำครับออกเทียที่สามครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ยบ่าวอีสานบ่ได้เฟกเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้ทั้งนั้นเด้อครับนี่แข็งบักยางใหญ่เลยนกตัวนี้ เสียงกลางห้องนะครับเสียงหลุดตัวที่ว่าเถียงกับนกลำโพงนะ ลงมานิดนึงครับ โอ้ ลายคออย่างงามครับตัวนี้ เซียนพอดยกโปนะครับ ยกโปอีกครับ เอา เดี๋ยวลงมาให้เบิ้งเนาะ เดี๋ยวพิสูจน์เบิ้งครับตัวผู้หรือตัวแม่ สักครู่ครับ นี่ครับเจ้าทองดำ โอ้ดินจนว่าครับ ปีกเลียดเบิด นกไม้เนาะพี่น้องเนาะ เอา มันแล้วครับนี่ครับเจ้าทองดำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งลวดลายของเขาครับบ่าวอีสานบ่ได้เฝ้าเลยครับนี่ นี่ครับเรียบร้อยครับ สุดยอดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ จัดว่าเด็ดครับตัวนี้ นะมีคนมาพอดีพี่น้องเดี๋ยวลงไม้เบิ้งครับผม นี่ครับพี่น้อง
ไงแต่ช่องดำ
ผู้ลายคอบอกอย่างงามเลยครับนกตัวนี้
ช่องดำ
เดี๋ยวบ่าวอีสานจะจับออกมาให้เบิ้งนะครับ บักลาเบิ่ง เดี๋ยวลุงให้จับที่หลัง อู้นกตัวบักยางใหญ่เลยครับ แข็งใหญ่ขนาดครับ บ่าวอีสานบ่ได้เฝ้าเนาะได้ยินแต่เสียงมันเถียงกันครับมันเข้าช่วงเดียวกันกับที่ว่า บ่าวอีสานเปิดลำโพงนั่นน่ะ ได้ยินเสียงอยู่ครับแห่งบ่ได้ทายเนาะอยู่กับหลานหลานก็บ่นิ่งครับ เดี๋ยวจะเฝ้าบักหลาจะเฝ้า ต้องควบคุมหลานน้ำเนาะ เดี๋ยวจะเฝ้าเบิ่งให้ให้พี่น้องเขาเบิ่งเดี๋ยวลุงให้จับ โอ้
เจ้าทองดำ
เจ้าทองดำจัดแล้วครับออกป่าครั้งที่สาม
นะ
เดี๋ยว
พี่น้องก็เบิ่งนะเนาะ
ถือก็โดนแล้วครับนี่เบิ่งลักษณะนี่ หางจักเส้นนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองครับ แข้งขาบักยางใหญ่เลยครับเบิ้ง สุดยอดปะครับนี่ เออ ตะเกียบเลย
ฮะ
ตะเกียบ โอ้ ทีครับ แต่ว่าบ่แข็งปานใด แต่ว่าทีเลยล่ะ แค่บ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ สีบ่ตัวผู้อยู่ว่านกงามปานนี้ตัวใหญ่ปานนี้ เอาตัวใดก็
นะ
เอาไปก่อนแล้วเนาะเซียนพอดเนาะ
เมียน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าบอกหลายจะเฝ้าให้ให้พี่น้องเขาเบิ้ง
เจ้าทองดำจับบ่
เจ้าทองดำจับนะ โอ้บ่าวอีสานบ่เคยเอามาตัวพี่น้องเด้อครับนี่ เบิ้งนกแต่ละตัวมันบ่คือกันจักตัวเด้อพี่น้อง ลายคอก็งามครับตัวนี้ดากเหลืองไข่ปูนะครับ นกหนาเลี้ยงเลยครับตัวนี้ตัวใหญ่แห้งครับตัวนี้ สุดยอดครับเจ้าทองดำนี่ครับอีกให้เบิ้งอีกเทียนึงครับนี่ตัวตนของเขา ใส่ถิ่มไว้แบบบ่ได้สนใจนะครับ เห็นเงียบๆก็เลยเห็นมาเบิ้ง ถืออีหลีครับนี่ตะโดนแล้วล่ะนี่ ติดตะโดนแล้วครับ อ่า มาแล้วเนาะเซียนพรเนาะ
เมียน
เดี๋ยวเก็บนกก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งต่อกาวครับใส่ถิ่มไว้เลยนะครับจะเป็นยังไงครับเบิ้งแล้วมันบ่เป็นตะเขาดอกมันมาเห็นนกเขาชวาติดแล้วเดี๋ยวบักหลายจะพาเอาเบิ้ง เอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงเด็ดปีก่อนยังจับ เดี๋ยวให้หลานจับนกใส่ถุงก่อนพี่น้องสักครู่ครับ เอาพี่น้องครับ สุดท้ายก็ ไปได้เจ้าทองดำผุนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวที่บ่คิดว่าสิเป็นตาได้ครับ นกไม้เนาะ นี่ครับ นกบกยางงามเลยตัวนี้ตัวใหญ่แห้งครับ นกแดง ลายข้อก็ดีครับ แข้งขาก็ดีสี สีดากสีก้นก็เหลืองไข่ปูดีครับ หนาเลี้ยงครับ แต่ว่าตัวไม้นี่บ่ได้ครับ ฝากไว้เป็นตำนานอีกแล้วเนาะเซียนพอดเนาะ
เนียน
นกเขาชวามาติดก่อนครับนี่ นกเขาชวาขันแม่นนั่นว่าสิปล่อยอยู่ดอกแต่ว่ากาวมันนั่นติดขนมันแม่นปล่อยไปมันก็ตายครับ ก็เลยเอาไปเลี้ยงให้มันนั่นปีกปงหยังก่อนเนาะ เพื่อมันขันดีเสียงดีนะครับ ถ้ามันบ่นั่นก็จังปล่อยเนาะพี่น้องเนาะขันแม่นปล่อยไปเดี๋ยวนี้ก็สิตายอีกละนะครับ เอาก็สิเอาไว้ซ้ำนี้เนาะเซียนพอดเนาะคลิปนี้
นี่ครับ
ได้สองแต้มครับกับเซียนพอด โตไม้บ่ได้ครับ ได้ก็แต่ว่าเสียงดีอยู่ดอกนกอ้าวนี่เสียงดีครับ
ในแต่ ในแต่เจ้าท้องดำ
เสียงคล้ายๆจังซี่แหละ ท้องดำครับกับต่อกาวได้ชวา นะครับ เซียนพอดวางได้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวสิเก็บก่อนครับผม แล้วก็สิเมียบ้านครับอุตส่าห์ห่างบักอย่างดีครับส่วนสิเฮ็ดแล้ว เป็นครึ่งชั่วโมงครับ ตัวไม้มาแต่ว่านกเขาชวาจากลอยมาทางไหนมาเหยียบเนาะเฮ้ยบ่แก่บ่แก่
เอียง เขียวนกเขาชวาเมีย
เออยังไปจับเอาอยู่เฮียนเทียเดียว หลานก็บ่นิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งดีๆครับ จังไดบ่าวอีสานบ่เคยตัวพี่น้องเนาะครับบ่เคยเอานกมาใส่นะครับผมมาใส่ไว้แล้วว่าถืก ขันบ่เสียมาต่อนำกันครับแล้วก็มาเบิ่งนกเชลยอยู่เฮียนก็ได้ครับผม ว่ามันมีบ่นะครับ จังใดก็ถ้าที่สนใจจังใดก็สอบถามได้ครับนกฝึกนกหยังก็พอมีครับเดี๋ยวนี้ พอได้เล่นครับเพื่อสิแบ่งอยู่นะครับผมมันมีหลายตัวแล้วครับบาดนี้
ตัว
จังใดก็รอติดตามไปคลิปหน้าเนาะเซียนพอดเนาะ
เขาชวา
เดี๋ยวสิมากับเซียนพอดเรื่อยๆเนาะ สั่งกาว่าเด็กสร้างครับนี่ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องติดตามเซียนพอดน้ำครับเอาถือ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะสิกลับพาหลานกลับบ้านแล้วครับกลับคำบ่ได้ครับมากับหลาน สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับ
ตาย
สุดท้ายนี่ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกับเซียนพอดขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ